ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เดอะสวนของเราสุดท้ายแล้วเราก็ไหลกลับมาลงท่อเหมือนเดิมนะครับ แน่นอนครับ เดอะสวนเนี่ยมันเป็นเหมือนเขาเขาเรียกว่าอะไรอะคล้ายๆกับ ดี แอล ซี นะครับ ก็คือเราเนี่ยแค่เดินย้ายอ้อมมาจากทางสวนนะครับ ก็คือมาโผล่ที่ประตูที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แทนนะครับ จากปกติแล้วเนี่ยเราเล่นไปมันก็จะอยู่ที่ประมาณประตูที่ หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ จากห้องแรกเป็น hotel ใช่ไหมเราก็ลงมานะครับ เราก็มาต่อห้องที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ในสถานที่ที่มันคล้ายๆกับเดอะไมล์ใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้นะครับถ้าเราเข้าเดอะสวนไปเนี่ยมันก็จะอ้อมแล้วก็ทะลุมาตรงนี้เลยนะครับ จริงๆแล้วก็คิดว่าเป็นอีกทางหนึ่งก็ได้นะครับ เราสามารถเลือกได้เนาะว่าเราจะมาทางไหน แล้วก็ข้างหน้าเรานะครับเป็นไอซ์ดังนั้นนะครับเราจะเดินก้มๆโอ้โหไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเราจะต้องไปประตูไหนนะครับ เมื่อกี้หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับ เอาล่ะเรากลับมาสไตล์เดิมเลยนะครับ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะอุ๊ยโอ้โห ผมคิดว่ารอบนี้ยังไงเราก็น่าจะไม่รอดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพยายามไปให้ได้ไกลที่สุดละกัน ผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับ ไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะ DDEEDSHOP ขายสัตว์เลี้ยงราคาถูก ผล candy เมล็ดต่างๆ รับ gift game pass เติม Robux แท้ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย ร้อยห้าสิบเจ็ด ร้อยห้าสิบแปด นะครับ ต้องมองดีๆ เพราะว่า Entity หลายๆตัวเนี่ย ผมไม่ได้ไม่ไม่รู้จักเขาแล้วนะครับ เรียกเรียกได้ว่าลืมเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้น การผจญภัยที่นี่นี่อันตรายอันตรายนะครับ ยาก็ไม่มี โอเค มีไออีกแล้ว ร้อยหก ไม่ใช่นะ ร้อยหกเอ็ดป่ะ ร้อยหกสิบ ร้อยหกเอ็ด อาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้ มองข้างบนก่อน ไม่มี ข้างล่างแหละ สุดท้ายแล้วเราก็จะเจอกับซีกเหมือนเดิมใช่ไหมครับ ซีกที่ตามล่าเราเนาะใน ประตูที่สองร้อยนะครับ แต่ว่าโอเคเราจะรอดหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เมื่อกี้หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดผมจำได้อยู่ โอเคครับ เข้าตู้ ช่วงนี้รัชจะมาจากได้ทั้งจากด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะว่าเฮ้ยมีอีกปะอ๋อหมดแล้วโอ้โหเกือบแล้วครับ ผมเกือบกระโดดเข้าไปที่ตู้เดิมแล้วนะโอเคเข้าไปฟาร์มซะหน่อยดีกว่ามีอะไรไหมไม่มีเลย โอเคนะครับมืดมาก หนึ่งร้อยหกสิบสองไปแล้วนะครับต่อไปก็หนึ่งร้อยหกสิบสาม อันนี้หกร้อยหกสิบสี่ไม่ใช่แล้ว หนึ่งร้อยหกสิบสามนี่ครับเปิดประตู ต่อไปหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบสี่สิ โอเคประตูนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้าโอเคห้ามใช้ไฟนะครับประตูนี้ หนึ่งร้อยหกสิบหก คิดถึงจังหวะที่เราเนี่ยเล่นดอสแล้วก็ เอ่อพูดชื่อประตูหรือว่าบอกเลขประตูไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าโอเค เรากำลังจะใกล้เข้าไปเรื่อยๆแล้วนะครับใกล้เส้นชัยเข้าไปเรื่อยๆแล้วหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบแปดแล้วนะโอ๊ย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ กลัว เราต้องน่าจะต้องไปเอา น่าจะต้องไปเอาสิ่งที่เรียกว่า กุญแจหรือเปล่ามันเหมือนมันต้องหยิบอะไรสักอย่างหนึ่งปะ จำไม่ได้ นี่ครับค่อยๆเดินไป เราอาจจะต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ซ่อนอยู่บริเวณนี้ เวลาเราเปิดตู้เนี่ย มันจะมีเสียงนะครับแล้วมันก็จะดึง figure ให้เดินมาหาเราเพราะฉะนั้น มันอันตรายมากเลย ไหนดูซิมีของอยู่ในตู้หรือเปล่า เป็นเงินตายแล้ว ไม่ได้เล่นนานจริงๆนะครับตอนนี้จังหวะนี้เป็นยังไงไม่รู้แหละแต่ว่าสยองเอ้ยเหมือนจะมี อุ้ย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  อุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้ไอ้หนู อัพเหมือนจะมีเสียงอยู่ในตู้นี้นะ เอาละใจเย็นๆ เราเหลือแค่สองอันนะครับ ปล่อยให้ figure เดินไปก่อน ใจเย็นๆใจค่ำๆ ผมไม่มั่นใจว่า ตู้ที่เปิดไปเมื่อกี้มันมีหรือเปล่า เหมือนมีแต่ก็ไม่มีเหมือนจะมีอยู่อุ้ย อุ้ยตายไปเนี่ยโอเค เหมือนมันอยู่ข้างในนี้ปะยืนได้ปะไม่มีนะครับน่าจะอยู่ด้านในด้านในนี้นะครับในหินนี้ ก็คือเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลย อ่ามันน่าจะอยู่ในนี้ไม่น่าใช่มันอยู่ในไหนวะเนี่ย อ๋อมันอยู่กับตัวเราแล้วสองอันโถย โอเคครับเปิดเลยนี่ เปิดประตูแล้วไปเลยครับ ร้อยหกเก้าแล้วนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่านะ ต้องใช้ไฟฉายส่องมันใช่ปะแต่ไม่มีร้อยเจ็ดสิบครับ เก็บไปเลยแล้วกัน ต่อไปก็ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของเยอะมากนะ เอาเลยครับเราได้วิ่งแล้วเอ้ยตัวเออเออมันมันใช่ตัวนี้เหรอวะอ๋อไม่ใช่นะฮะเป็นซีกเหมือนเดิม โอ้ไม่ได้เจอกันนานนะครับพี่ซีก พี่ชายซีก เจ็ดสอง ต้องวิ่งไปทางไหนวะนี่ทางนี้ประตูสีฟ้าๆจำได้นะครับต้องตาม guiding light ไป เจ็ดสาม เจ็ดสี่ guiding light อยู่ตรงนี้นะครับตามสีฟ้าไป เนี่ยจะมองยากนิดนึงไปยังไงไปยังไงอี ไป ผมต้องเตะประตูด้วยเหรอวะ วิ่งทำไมอ่ะ ต้องอ๋อต้องกด E รัวๆสองทีเลยครับมันทีเดียวไม่ได้ด้วยโห ลำบากจังไปทางขวา จะทันไหมเนี่ย ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ นี่คือปรับใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ถีบนี่ก็โอเคอยู่ถ้าไม่ต้องถีบแล้วก็โอเคโอ้ต้องถีบแล้วรอบนี้ โอเคน่าจะทันอยู่นะครับถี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 บโอเคไปเข้าประตู ร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ น่าจะรอดปะ ฉากนี้ โอเคเรารอดนะครับร้อยเจ็ดสิบหก ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เฮ้ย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 อะไรอ่ะ <laughs> ร้อยเจ็ดสิบแปด ไม่ได้เล่นนานจริงๆนะครับ มีงงๆบ้าง ร้อยเจ็ดสิบเก้าไหมร้อยเจ็ดสิบเก้า เอ้ยอะไรอะอะไรสั่นๆต้องแอบไหมเฮ้ย เฮ้ย น่ากลัว เกือบแล้วครับ เดี๋ยวเขาจะมาอีกรอบไหมมาบันไหลแล้ว ถ้ามาอีกรอบจะทำยังไง ไม่มีที่ให้แอบ หาตู้เร็ว ไม่มาแล้วนะครับ เฮ้ยมันมา <laughs> มันจะไปไหม ต่อไปก็ร้อยแปดสิบสองนะครับอู้น่ากลัวมากเลย ชีวิตแมปดอสที่ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับร้อยแปดสิบสอง มันต้องหา อ่ามีเสียงมีเสียงอยู่มีเสียงอยู่ มีอีกอันหนึ่งนะครับตรงนี้ เคครบสองอัน รีบเล่นรีบไป ของในตัวเยอะมาก เอาไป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  ร้อยแปดสามแล้วนะครับ ต่อไปร้อยแปดสี่ เตรียมเข้าตู้ก่อนเลย ใครใครใครปิสใครปิส เข้าตู้เตรียมเข้าตู้สามสองหนึ่ง เดี๋ยวนี้ซีกนี่เล่นเออไม่ใช่ซีกนะครับเดี๋ยวนี้ไฮนี่เล่นเราไวนะครับแป๊บแป๊บนี่คือไม่ให้อยู่ในตู้แล้วนะปกตินี่อยู่ในตู้ได้นานกว่านี้นะครับ น่าจะเป็นร้อยแปดห้านี้โอ้โหห้ามเปิดไฟด้วยนะครับ ต่อไปร้อยแปดหกนะครับ ก็ใกล้สองร้อยแล้วนะ แต่ผมก็ไม่ได้คาดหวังนะว่าเราจะรอดไปยันประตูที่สองร้อยนะครับร้อยแปดเจ็ด ต่อไปก็ร้อยแปดแปด พอรู้สึกว่า เราไม่ได้เล่นนานแล้วถ้าไปที่สอง สองร้อยเลยมันก็ก็ดีแต่ว่าคิดว่าอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เก็บใส่ถุง แต่ก็อีกแค่สิบประตูนะครับจะร้อยเก้าสิบแล้ว ประตูต่อไปก็ร้อยเก้าสิบแล้วนะครับ เอาล่ะ ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าเอ็ด มีตัวอะไรมาไหมเนี่ย มานะครับมีลัชมา เข้าตู้ ร้อยเก้าสองไปแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โห ต่อไปร้อยเก้าสาม โอ้ยมองยากมองเย็น ต่อไปร้อยเก้าสี่ร้อยเก้าสี่อยู่ไหนเอ้ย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 อย่ามายุ่งกับพี่อย่ามายุ่งกับพี่ ออกไป ร้อยเก้าสี่อยู่ไหนวะ งานเข้าเออตายเพราะลัช รอดมาทุกซีซั่นตายเพราะลัช และนี่ก็คือบทสรุปนะครับหลังจากที่เราเนี่ยผ่าน The Outdoor มาได้นะครับหรือว่า The สวนมาได้เนี่ยเราก็จะลงมาที่ The ท่อเหมือนเดิมนะครับซึ่งก็คือช่วง The Mine นี่แหละนะครับก็คือช่วงประตูที่หนึ่งร้อยหนึ่งจนถึงสองร้อยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Map Doors ที่อัปเดตมาใหม่ก็ถือว่าเป็นอีกทางหนึ่งแล้วกันนะครับเรียกว่าเป็นทางลัดเนาะเราสามารถอ้อมไปได้ซึ่งก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับแต่ว่าถามว่าคุ้มค่าไหมนะครับสำหรับผมผมคิดว่าก็คุ้มค่าอยู่เพราะว่าสำหรับ The Outdoors เนี่ยผมคิดว่าเล่นไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็จะข้ามอะไรมาได้หลายๆอย่างเลยนะครับอย่างหนึ่งที่ข้ามมาได้แน่ๆเนี่ยก็คือไอ้ Bramble นะครับในช่วงประตูที่หนึ่งร้อยห้าสิบประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเนี่ยผมจำได้นะครับว่าเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับบอส Bramble เนี่ยก็เลือกเอาแล้วกันว่าเราอยากที่จะผ่านบอสสองตัวนะครับซึ่งก็คือ Figure ในด่านที่หนึ่งร้อยใช่ไหมในประตูที่หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ Bramble ในหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับมาเจอกับ The Outdoors เนี่ยสำหรับผมผมคิดว่าก็คุ้มค่านะครับแล้วก็น่าจะทำให้เล่นง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับเจอบอสสองตัวเก่าหรือว่าไปเล่น The Outdoors ดีกว่านะครับคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับบทสรุป The Outdoors นะครับและผม BosChoo ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย